แร่แรร์เอิร์ธสงครามแย่งทรัพยากรของมหาอำนาจรอบล่าสุด ซึ่งเป็น move ใหม่ทางการเมืองของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์และรัฐบาลอนุทินของเรานะครับ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่บ้าง และมันน่ากังวลตรงไหน มาฟังสรุปพร้อมวิเคราะห์กันที่คลิปนี้ครับ ผมปูพื้นให้ฟังแบบนี้ก่อนครับ แร่แรร์เอิร์ธเนี่ยมันเป็นกลุ่มโลหะที่เอาไปใช้ในพวกเทคโนโลยีชั้นสูงครับ ไม่ว่าจะเป็นเอาไปทำมือถือ หน้าจอต่างๆ รถ EV แผงโซลาร์เซลล์หรือก็คือพวกวัสดุพลังงานที่โลกสมัยใหม่เนี่ยกำลังทำมาแข่งขันกันครับ ปัญหาก็คือตอนนี้เนี่ยจีนเป็นเจ้าตลาดอยู่ครับ แบบแทบจะผูกขาด 90%ของแร่แรร์เอิร์ธของทั้งโลกอยู่ครับ ซึ่งฝั่งสหรัฐเนี่ยก็ปล่อยให้ตัวเองเสียเปรียบมาตลอดครับผมพอมาถึงยุคโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่อยากจะชิงอำนาจกลับมา ก็เลยเดินหน้าเซ็น MOU กับประเทศผู้ผลิตรายย่อยไปทั่วเลยครับตอนนี้ นอกจากไทยก็มีมาเลเซีย เวียดนาม ปากีสถาน ล่าสุดก็ญี่ปุ่นครับ ซึ่งต่อให้ประเทศนั้นๆเนี่ยอาจจะไม่มีแร่แรร์เอิร์ธครับ แต่ก็เอาประเทศเหล่านั้นเนี่ยไว้ตั้งโรงงานแปรรูปได้ครับผมอ่ะทีนี้ตัดมาที่การเซ็น MOU ของไทยครับ เรากำลังกังวลเรื่องอะไรกันอยู่บ้าง ข้อที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ ก็คือเรื่องสิ่งแวดล้อมครับ แร่แรร์เอิร์ธเนี่ยเอามาใช้ในอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดก็จริงครับ แต่ว่าการทำเหมืองสกัดมันออกมาเนี่ยโคตรสกปรก จะได้แร่มา 1 ตันเนี่ยครับต้องแบกรับของเสียถึง 2,000 ตันกันเลยทีเดียวนะครับ มีโอกาสสูงมากที่กากกัมมันตรังสีเนี่ยจะปนเปื้อนแหล่งน้ำแหล่งอาหาร ชาวบ้านตาดำๆทั้งนั้นครับที่เสี่ยงเป็นมะเร็ง หรือว่าเสี่ยงเป็นโรคร้ายแรงอีกสารพัด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรัมป์เขาก็เล็งไว้แล้วแหละครับหาประเทศโลกที่ 3 มารับของเสียเหล่านี้ไป อีกเรื่องที่สายการเมืองต่างประเทศกังวลกันเนี่ยก็คือมาเซ็น MOU กับสหรัฐแบบนี้พี่จีนเขาจะเคืองเอาหรือเปล่า คือไทยเราเนี่ยครับก็พึ่งพาจีนเป็นคู่ค้าที่สำคัญอยู่แล้ว พอๆกับที่สหรัฐเนี่ยเป็นตลาดส่งออกสำคัญ ซึ่งเรื่องนี้คุณศุภจีรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ออกมายืนยันแล้วว่าทูตจีนไม่โกรธครับ MOU ลักษณะนี้เนี่ยต่อให้เซ็นกับสหรัฐแล้วก็ยังเซ็นกับจีนได้อีกแหมสมเป็นประเทศไทยจริงๆครับ ในบ้านสหรัฐเองเนี่ยครับก็มีเสียงต่อต้านอยู่เหมือนกัน เพราะนี่คือการลงทุนแบบตามเกมเขาความเสี่ยงก็เยอะ ซึ่งปกติเนี่ยสหรัฐมักจะคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ มาสู้มากกว่า การลงไปเล่นในเกมที่จีนสร้างแต้มต่อไว้เยอะขนาดนี้ ทรัมป์ก็โดนวิจารณ์พอสมควรครับ เพราะมันหลัก10กว่าปีนะกว่าจะเห็นผลเรื่องนี้แต่ด้านจีนครับก็ใช่ว่าจะอยู่เฉยๆนะครับมีการออกระบบใบอนุญาตมาควบคุมห่วงโซ่ในเครือของตัวเองให้เข้มงวดมากขึ้นใครแตกแถวเนี่ยก็ได้มีการกดดันทางการเมืองแน่นอน อย่างปี 2010 ญี่ปุ่นก็โดนจัดหนัก ตัดการส่งออกแร่แรร์เอิร์ธมาแล้วหลังเกิดข้อพิพาททางทะเลกัน ต้องรอติดตามกันต่อไปครับว่าสงครามทรัพยากรเชิงยุทธศาสตร์ของโลกนี้จะเป็นอย่างไรกันต่อไป เพราะบอกเลยว่าสหรัฐเพิ่งจะเริ่มครับ ก็ฝากติดตามช่องเอเลี่ยนไว้ด้วยนะครับ ให้มีแรงทำสรุปใหม่ๆ ให้ทุกคนได้ฟังกันด้วย ฝากกดติดตามพวกเราไว้ด้วยครับ ขอบคุณครับ